ไปบ่เรียกเรื่องมือน่ะเบิ่งคลิปหัวบ่แล้วว่าหั่น
อะไรครับ
ครับเสียนุ่นเบิ่งคลิปหัวบ่แล้วออกมาทอดให้พ่อใส่
มาแต่ชุมแพครับ
อืม
ไป ประวัติอัดเพลง แล้วมัน ไปแก่ท่อนหนึ่งน้อยหนึ่งกลับมา มื้อแลงเล่นอยู่
ไม่เรียนอยู่ไสบ่เนี่ย
อำเภอปักธงชัยครับ
โอเค
ปักธงชัยโคราช
ครับโชคดีผมว่าคลิปเด้อ ขอบคุณครับ
เอฟ ซี แฟนคลับครับ
รถตู้เพิ่นเลย
ร้าน ลาบเป็ด บัวพักเพียรลาบ เอากุญแจอยู่ในรถบ้านเลยดับเครื่องเลย วันนี้ก็ วันที่ สิบหกครับ ผู้โชคผู้มานกะ ถ้ารุ่นมือแรงครับ เสร็จจาก อัดเพลงครับมาแวะ ก่อนจะไป บ้านพ่อนนท์ครับ แล้วก็มื้อแลงออกเดินทางต่อ ไปอำเภอปักธงชัย จังหวัดโคราชครับ แวะกินข้าว เอาคนที่เห็นเร็วแต่แล้วเหรอ
เห็นแล้วล่ะค่ะ
มาแล้วครับ ลาบเป็ด ต้มเป็ดลาบเป็ด มาแล้วครับ อันนั้นยังลาบเลือดเหรอ
กินก่อนได้บ่
โอ้ต้มเบิด
ตัวนี้อำ
ทำแดง กับนายฤทธิ์
อำเป็ด
เราหาขนม ทำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์
เหลือยังเหลือทอดเหลือทอดปลาเป็ดบ่ ซิมเบิ่งแซ่บบ่
ลำก็
ซื้อแล้วบ่ลอตเตอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปซื้อที่หลัง
บ่
โตหลักมัน บ่มีเขาต้องไป วันที่ไปเอาเลย
มาแล้ว
อันนี้คือหัวเป็ดทอด
หัวเป็ดทอดครับ
เป็ดพะโล้สับบ่รับนะคะ อาหารออกครบเลยนะค่ะ
ครับ
กินก่อนว่าหาไปเด้อ
กินก่อน กินอะไรบ้าง แป้งเขียว นี่เขียว ยกให้เอกลองคุย
เร็วแห้งแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยกระลาลาปิดเนาะโดยเฉพาะเนาะ
มืออาชีพเนาะ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็ได้ก็รู้จัก ไม่ครับก็เป็นปีแล้ว ลาบเป็ดครัวบักเตียนนี่
เพิ่นว่ากำลังเบิ่งคลิป อุ๋งอิ๋งแล้ววังหนึงพุ่นนะ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับ อันนั้นได้หม่ำ
ลองว่า
หม่ำชัยภูมิ
แล้วเขามากินดูก่อน
เดี๋ยวเราเรียกเรื่องมือเราก็ต้องได้สั่งได้
โอ้
เฮ้ย
ใกล้บ้านขมอดได้เลย
แม่นบ่ครับ
แม่นได้ไปสองกิโลเดียวเลย
โอ้กิโลเดียว
เนี่ย
ย่างไปพอหลังน้ำแล้วก็ว่ากำลังนั่งเบิ่งคลิปอยู่ซั่นนะ
แล้วมีวันลุ้นพ่อ
ครับ
โอ้พอขมออยู่แถวนี้บ่
แม่น
เนี่ยเลยไปสองกิโลเดียว
บ่
แต่ผมเคยมาบ้านเราจะเกียร์
บ้านขมอดมันอยู่
ครับ
มีสองเรื่องเรียนรู้กันไป
จะปีแล้วครับเปิดอยู่แล้ว
สามสามสิบปีเลย
นั่นเห็นบ่ผมมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเปิด
สามสิบปีโอ้สุดยอดเลย
แม่น ว่าเป็ดเบียร์บัวบักเตียนนี่ผู้ใดก็รู้จัก
กินเป็นเมื่อโลก
นะ หัวเป็ดทอด
เป็นจำไปจำไว้
ช่วงนี้คือคักวันที่สิบหก มื้อแลงเดี๋ยวก็ ฮู้ครับ ผู้โชคดีสิอยู่ทางใด
โชคให้มาทุกคนทุกคนเลยดิ
ครับ
แต่คนนี้ร่วมในรายกิน
นี่ลาบเลือด
เนาะ จังหวัดนี่
อันนี้อยู่อำเภอหยังนี่ฮะ
ภูเขียวครับ
ภูเขียว อำเภอ
ใกล้ยี่ห้อแกงคอเลยดิ
อ๋อ ภูเขียวแกงข้อเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าของร้าน เจ้าถามเราเราเรา
โอ้เพิ่นเฮ็ดเร็วแฮงเห็นบ่เพิ่นมาสั่งเห็นบ่ มืออาชีพแท้เลย
เดี๋ยวก่อนแล้วถ่ายรูป
สามร้อยเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง ต้ม แซ่บอยู่
โอ้ยกินบ่เป็น
<laughs> ถือว่าเป็น
นี่นี่ปากโอ้ บ่แม่นปากลาง โอ้เพิ่นสับรวมกันเลยตัวนี้ จ้ำผักกะเดาขมๆ
พี่ยัง
เอาพอจิตาบ่ได้เอามัมมาบ่
ให้เบิ่งเร็วกินไหม ตาโทรศัพท์
สามสิบปีนี่บ่ธรรมดาเด้อเนาะ ตั้งแต่ โอ้ย คนเกิดจนเป็นบ่าวแล้วเนาะสามสิบจนเฒ่าเนาะ
แต่ก่อนหน้า หน้าพามากินยังเป็นเด็กน้อยอยู่แล้ว สิบกว่าปีอยู่แล้วเป็นบ้าวน้อยอยู่แล้ว บ้าวเด็กเติบนะ กดเลยวะ คือเดี๋ยวทอดไข่ให้กิน
แซ่บอยู่เด้
โยนกระทะแหม อ้าวพอจิตา
แซ่บเยอะ
โอ้นี่บอล
ขนมปี๊บนะคะ
แหนมอ้วนมัม
จ้า
มาเมียติเนี่ย
มันเนื้อค่ะ อันนี้คือเป็ดพะโล้สับค่ะ
โอ้มีเป็ดพะโล้พร้อม มีเป็ดพะโล้พร้อม
คือดีครับ
สีสันเป็นตาแซ่บเนาะแหนมเบิ่งเนาะออกแดงๆเนี่ย สีสันเป็นตาแซ่บอยู่ เป็นจั่งใด รสชาติ สมพอดีบ่
บ่ทันสมแต่พอดี
แซ่บปะ มื้อแลงเขามีเสืออยู่เด้
แล้วว่าจะไปขายเสือ
มื้อแลงมีเสื้อครับ ตัวละจักบาท
เท่าเดิม
เอามาใหม่บ่เสื้อรุ่นใหม่บ่
สามห้าศูนย์ สี่ร้อย สองเอ็กขึ้นไป
มีเบอร์ใดแน่
นี่คือเบอร์เหรอวะ
บ่ มีซุเบอร์
เพราะว่าไม่ได้ขายหรอก
อืม มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านหยังล่ะจำบ่ได้ซ้ำ
อำเภอปักธงชัย
<laughs> อำเภอปักธงชัยครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สมองสุบอนครับ ปักธงชัยแล้วก็ ไปปราจีนสระแก้วไปเรื่อยๆเนาะดีอยู่เพิ่นไล่ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ
กบินบุรีน่ะบ่
กบิน สระแก้ว รอบนี้ สิได้กลับบ้านก็วันที่ยี่สิบสี่พุ่นล่ะครับยี่สิบสี่กุมภา
โอ้สองอาทิตย์เลยเนาะ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆสิบมื้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ